ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเรณูมาแล้วจ้า วันนี้ก็ วันนี้ก็ชาวสวีเดนค่ะ <laughs> วันนี้เมนู ขอเมนูเข่าด้วยค่ะ วันนี้ขอเมนู วันนี้สาวเรณูก็มีเห็ด เห็ดนี่เป็นเห็ดดำ เห็ดสวีเดนด้วยค่ะ สาวเรณูไปเก็บตอนหน้าหน้าร้อน จะมาใส่แช่แข็ง แซ่บด้วยค่ะ วันนี้ข้าวผัดกุ้ง นี่ค่ะ วันนี้ข้าวผัดกุ้งก็มีผัก วันนี้มีผักนิดหน่อยค่ะ วันนี้มีผักนิดหน่อย นี่ วันนี้อาหารเด็ด นี่ดัดแปลงเองด้วยค่ะ เอ่อ เอ่อ ผัด น้ำพริกผัดหมู ตีนไก่ แบบน้ำพริกผัดโคราชอะค่ะ อันนี้ใส่ตีนไก่ดา เพราะว่าสาวชอบตีนไก่เนาะ ก็เลยแบบลองใส่ก็น่า เอ้า ลอง ลองดูด้วยค่ะว่าจี้แซ่บมะ เอามาลาด แต่ว่าวันนี้เผ็ดเด้อค่ะ เผ็ด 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 ยอมรับว่าเผ็ดเด้อ เผ็ดแหละ ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บเนาะ เอาใส่ ใส่ปานกลางก่อนเด้อค่ะ เอาค่ะ มากินกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆค่ะ พอกลมอ่ะค่ะมากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกัน อืมโอ้ยวันนี้ข้าวผัดกุ้งด้วยค่ะ อืมวันนี้แม่อยู่ ลูกสาวก็เดินลายๆ เอามาค่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะ อืมเห็ด แต่ว่าเห็ด เห็ดดำนี่ก็อร่อยด้วยค่ะ แต่ว่าบ้านเราก็จะเรียกเห็ดมันปู แต่ว่าบ้านนี้จะเป็นสีดำค่ะ แต่ก็แบบแซ่บค่ะครับ <laughs> ตีนไก่ โอ้ยอร่อยด้วยค่ะ วันนี้เมนูผัดข้าวเพราะว่า <laughs> ผัดให้ไว้ให้ลูกชายกินได้ค่ะเผื่อลูกชายเขาจะชิม วันนี้ สาวเรณูเข้าบ่าย น้ำพริกผัดแบบโคราชอะค่ะ ใครที่แบบผัด ผัดไก่ก็ได้เด้อค่ะ อืม ดัดแปลงได้อืม แซ่บ โอ้ยยังไม่ทันไรเลยเพชรล่ะ เติม เติมอีกตัวหน่อยค่ะ ไป หน้าร้อน ไอ้หน้าร้อนสวีเดน สาวนุก็เวลาวันหยุดมันลาพักร้อนก็ไปหาเก็บเห็ดค่ะ เอาไว้ แช่ช่องแข็ง เอาไว้กินหน้าหน้าหนาวเนี่ยค่ะ นี่ค่ะกุ้ง กุ้งเห็ด อืม จะจะกึ๋นๆหน่อยค่ะ จะอร่อย พริกบ้านเองก็แซ่บ <laughs> เผ็ดถึงใจจริงๆ <laughs> หืม กะหล่ำนี่ก็กรอบด้วยค่ะ กรอบ กรอบแซ่บ ไม่แข็ง โอ้ย เนี่ย คนบ้านเราต้องกินเผ็ดๆนี่แหละ วันนี้กุ้ง <laughs> เดี๋ยว วันนี้กุ้งพอเพียงเด้อค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ <laughs> วันนี้กุ้งพอเพียง มาค่ะ กินด้วยกัน <laughs> น้ำพริกตีนไก่ กระดูก กระดูกค่ะ เพิ่มค่ะ เพิ่ม อร่อยเนาะ <laughs> เอาเอามาค่ะมามาอุ้ยขอคลุกก่อนเด้อค่ะ อืมเห็ดนี่ก็ กึนๆดีเด้อค่ะเห็ดดำนี่เห็ดดำสวีเดน อืม เวลาเขางอกเขาจะออกเป็นผืนเลยค่ะเอากรรไกรตัด แต่สาวเรนูไม่นั่งตัดดอกถอน ถอนถอนเรามาใช้กรรไกรมานั่งตัดที่บ้านค่ะบางคนเขา ก็อยากเซ็ตเร็วเนาะเขาก็ตัดตัดตัด สาวนูถอนถอน แล้วค่อยมาตัดบ้าน <laughs> มาตัดที่บ้านเอา แซ่บค่ะ น้ำพริกข้าวโคราช โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะสาวนูกินสองไม้สองมือ มาค่ะ นี่แหละ อาหารเพิ่มพลังสาวนูตอนเย็นทำงาน อะไรมัน อะไรที่สูน้ำพริกได้เนาะ อืม วันนี้ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงลูกชายค่ะ ลูกชายไปเตะฟุตบอลกับเพื่อน อืม สาวนูก็ดัดแปลงไปเรื่อยค่ะ อยู่เมืองนอกเนาะ อืม วันนี้แฟนไปซื้อแตงกวามาให้ลูกหนึ่ง รู้ไหมคะลูกชาย ยาวประมาณพันเหงื่อ สามสิบเซนติเมตร มันถัด เจ็ดสิบห้า บาท ลูกหนึ่ง แพง ลูกเจ็ดสิบห้าบาท ช่วงนี้หน้าหนาว แต่ว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ย ถูกค่ะ ถูก หน้าหนาวผักอะไรก็แพง มาค่ะมา บ่นเยอะไม่ดี มากิน <laughs> จะได้พักผ่อน กินค่ะ น้ำพริกก็อร่อย เห็ดก็แซ่บ <laughs> โอ้ยเผ็ดค่ะเผ็ด อืม โอ้ยอิ่ม แซ่บค่ะแซ่บ โอ้ยขออนุญาตกินน้ำด้วยค่ะ โอ้ โอ้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะไงก็ฝากเมนูนี้ด้วยเด้อค่ะ น้ำพริก น้ำพริกหมู เออน้ำพริกผัดหมูตีนไก่ค่ะ แบบแบบโคราชโคราชอะค่ะ แซ่บเด้อค่ะอร่อยลองทำกินกันเด้อค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะที่ติดตามสาวเรณูยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะยังไงก็ ก็ลองดูว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเด้อค่ะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะไปแล้วค่ะ